จังหวัดกาญจนบุรีประชุมหารือแนวทางการจัดกิจกรรม Kick off รณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่า และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ภายใต้กิจกรรมกาญจนบุรีร่วมใจหยุดเผาป่า ลด PM 2.5 ชาวประชาชื่นใจ เพื่อเป็นการรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ป้องกันปัญหามลพิษฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ให้ลดลงและสร้างการรับรู้ให้ประชาชนเกิดความตระหนักถึงพิษภัยอันตราย จากการเกิดปัญหาไฟป่าและหมอกควัน วันที่ 14 มีนาคม 2566 เวลา 9:30 น.ณ ห้องประชุมแควใหญ่ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายศักรินทร์ ทุมเสน รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมหารือแนวทางการจัดกิจกรรม Kick off รณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่า และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ภายใต้ชื่อกิจกรรม กาญจนบุรีร่วมใจหยุดเผาป่า ลด PM 2.5 ชาวประชาชื่นใจ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม จากสถานการณ์ภาพรวมจุดความร้อนสะสมตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 จนถึงวันที่ 9 มีนาคม 2566 มีแนวโน้มสูงขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของวันที่ 1 ตุลาคม 2564 จนถึงวันที่ 9 มีนาคม 2565 ซึ่งส่งผลให้ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 มีค่าสูงขึ้น จนเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน ดังนั้นเพื่อเป็นการรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ป้องกันปัญหามลพิษฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ให้ลดลง และสร้างการรับรู้ให้ประชาชนเกิดความตระหนักถึงพิษภัยอันตราย จากการเกิดปัญหาไฟป่าและหมอกควัน โดยในที่ประชุมได้กำหนดจัดกิจกรรมกาญจนบุรีร่วมใจหยุดเผาป่า ลด PM 2.5 ชาวประชาชื่นใจ ในวันที่ 23 มีนาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา ซึ่งจัดขึ้นพร้อมกันทั้ง 4 อำเภอได้แก่ ที่บริเวณลานด้านหน้าศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี อำเภอเมืองกาญจนบุรี ที่ว่าการอำเภอไทรโยค ที่ว่าการอำเภอศรีสวัสดิ์ และที่ว่าการอำเภอทองผาภูมิ
ฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับรวมถึงมาตรการต่างๆของภาครัฐและข้อกฎหมายนะครับเพื่อให้เกิดแบ่งแยกเป็นด้านการเกษตรด้านข้อมูลต่างๆนะครับให้กับกลุ่มเสี่ยงและประชาชนทั่วไปอย่างต่อเนื่องผ่านสื่อ